อันนี้นะครับท่านนำไปใช้นะครับ โดยมวยที่หนึ่งเสื้อสีชมพูนะครับต่อยหนึ่งสองอย่างเดียว นะแล้วมวยที่สองนะครับ คือเสื้อเขียว หาจังหวะ จู่โจมหรือตอบโต้ทันทีหลังจากที่คู่ต่อสู้ต่อยหนึ่งสอง นะเลือกเอาจะต่อยโจมตีจังหวัดไหนลูก อ่าสร้างอย่างว่าฝึกเดี๋ยวเก่งเอง มีอย่างเดียวเลยต้า หนึ่งสองแล้วให้มวยคู่ที่สองจัดการนะครับพอมวยที่สองจัดการมันจะตอบโต้นะครับ มีหลายๆท่าหน่อยหนึ่งสองเขาเย็บมาดึงออกทางนู้นหน่อย ดึงต่อยหน่อย ดึงขวาตรงขวาดึงขวายับเขายับมาน่ะเออ เบาๆไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงมองคู่ต่อสู้มองอะไรคนอื่น ดีนั่นแหละลูก ต่อยเสร็จป้องกันตัวเคลื่อนที่อย่าอยู่กับที่ เบาๆไม่ต้องแรงเบาๆไม่ต้องแรง สร้างจังหวะฝึกไปเรื่อยๆ เอ้ยเขาหนึ่งสองไปโดนอ่ะเห็นไหมล่ะ หน้าหงายเลยเป็นแต้มเป็นแต้มเป็นแต้มใจมาก เบาๆไม่ต้องแรงไม่ต้องแรง อันนี้ดู skill นะดูว่าเด็กมีอะไรบ้าง ถ้าเป็นท่าเดียวหลายอย่างดิโอ้ สองผ่านสองผ่าน อย่าออกทะเลนะ ถอยไกลขนาดนี้ต่อยเขาโดนเหรอ นิดเดียว